กลอยนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะกลอยจะมาพูดถึงการผ่าตัดมดลูกออกของกลอยนั่นเองนะคะ เนื่องจากกลอยเนี่ยตรวจเจอว่ามีเนื้องอกในมดลูกขนาด 3 เส้น แล้ววันผ่าตัดก็ผ่านไปแล้ว วันนี้ที่พูดอยู่เป็นวันที่ 5 หลังจากผ่าตัดนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงการเตรียมตัวก่อนไปผ่าตัดขั้นตอนกระบวนการตอนผ่าตัดแล้วก็ตอนที่อยู่โรงพยาบาลทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ส่วนไว้คลิปหน้านะคะ ก็ถึงจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการดูแลตัวเองหลังผ่าตัด แล้วก็อาการต่างๆหลังผ่าตัด มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันเมื่อไหร่จะหายยังไงต้องดูแลตัวเองยังไงประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยมาทำเนาะแต่สำหรับใครที่อยากรู้ว่า กอยเจอความผิดปกติยังไงถึงรู้ว่าเป็นเนื้องอกแล้วก็การตรวจสุขภาพก่อนผ่าตัดเนี่ยต้องทำยังไงบ้างให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่กอยทำไปแล้วนะคะ อ๋ออันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนว่ากอยขอรีวิวที่บ้านเนาะเพราะว่าเนื่องจากตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็เคารพสถานที่แล้วก็เกรงใจคนอื่นๆที่อยู่ด้านข้างถ้าต้องพูดเสียงดังหรืออะไรแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ถนัดที่จะรีวิวที่โรงพยาบาลนะคะก็เลยขอพูดที่บ้านเนาะโอเคค่ะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับการเตรียมตัวไปผ่าตัดนะคะในใบนัดเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าให้เราเนี่ยงดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืนก่อนไปผ่าตัดนะคะซึ่งอันนี้จำเป็นมากต้องทำนะคะต้องเคร่งครัดเลยเพราะว่ามันก็จะ ส่งผลดีกับเราเองไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายกับเรานะคะอย่างที่สองก็คือเขาเนี่ยจะให้เรานำญาติไปด้วย1คน นะซึ่งกอยก็เอาพ่อไปนะคะทีเนี้ย มันก็จะงงงเงอะๆหน่อยเพราะว่าอย่างตอนที่พ่อกอยผ่าตัด2ครั้งเนี่ยเขาก็ให้เอาญาติไปให้เอาไปนั่งเฝ้าหน้าห้อง ไม่ใช่ ICU ห้องผ่าตัดเลยนะคะแต่ว่าของเคสกอยก็คิดเอ๊ะเขาจะต้องมานั่งหน้าห้องผ่าตัดเหมือนกันหรือเปล่าแต่พอไปจริงๆแล้วไม่ต้องไปเฝ้าหน้าห้องผ่าตัดนะคะพ่อเขาก็แค่ไปเซ็นเอกสารเขาจะมีเอกสารให้ญาติเซ็นนะคะแค่นั้นพอเซ็นเสร็จแล้วเขาก็ให้เรากลับทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลที่เราไปผ่าตัดไม่เหมือนกันอันนี้ก็ลองคุยกับทางโรงพยาบาลดูนะคะทีนี้นะคะสำหรับการเตรียมของนะคะ ถ้าใครเคยคลอดลูกเนี่ยก็จะเตรียมคล้ายๆกันเลยต้องมีผ้าอนามัยไปด้วยนะคะแนะนำให้มีผ้าอนามัยไปด้วยแต่ว่าอย่างของโรงพยาบาลที่ก้อยคลอดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คลอดผ่าตัด เขาก็มีผ้าอนามัยให้ด้วย มีผ้าอนามัยแบบห่วงอะค่ะถ้าใครเคยคลอดลูกอะจะรู้เนาะมันเป็นเหมือนสายเราก็จะมีเกี่ยวข้องกับผ้าอนามัยให้อันนี้จำเป็นต้องใช้แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าเลือดที่ออกมามันจะไม่เหมือนตอนเราคลอดลูกไม่เหมือนกันนะคะอย่างต่อมาก็คือ เตรียมตัวเตรียมใจของเรานะคะก่อนที่จะไปผ่าตัดอย่างของกอยเนี่ยมันก็จะมีกรณีเลือดจางซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราเลือดจางของผ่าตัดเนี่ยเขาก็จะให้เลือด ก่อนหน้านี้คุณหมอเขาก็มียาบำรุงเลือดมาให้ซึ่งกอยก็พยายามกินนั่นแหละเท่าที่กินได้มากที่สุดเพราะว่าไม่อยากจะต้องให้เลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในที่สุดก็ต้องให้เลือดอยู่ดี ก็มีการเตรียมผ้าอนามัยส่วนตัวไปด้วยเป็นแบบมีปีกเนาะ มันก็จะใส่ง่ายกว่าห่วงแบบนี้ แต่คือความเป็นห่วงก็เข้าใจว่าไอ้ที่มันเป็นผ้าอนามัยแบบห่วงมันคงจะทำให้ ไม่เจ็บเท่ากับถ้าจะใส่กางเกงในอะไรเงี้ย แต่โดยส่วนตัวของกอยอ่ะ กอยถนัดตั้งแต่ตอนคลอดลูก2คนแล้ว ก็คือกอยจะใส่เป็นกางเกงในกับผ้าอนามัยแบบมีปีกเนี่ยมันง่ายกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนชื่นชอบก็ลองดูก็แนะนำให้เตรียมไปด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็ควรเตรียมยาดมไปเนาะ เพราะแล้วแต่คนเนาะ อย่างของกอยแพ้บล็อกหลังเนาะ มันก็จะมีอาการแบบอยากอาเจียนปวดหัวอะไรเงี้ย การมียาดมติดไว้มันก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าวันกลับแค่นั้น ดังนั้นเสื้อผ้าอื่นๆไม่แนะนำให้เอาไปเยอะกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แน่นอน ต้องใส่เสื้อผ้าของโรงพยาบาลก็เอาแค่วันกลับก็พอ แล้วก็แนะนำที่สำคัญเลยคือควรเอาเสื้อกันหนาวไปด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้ามันหนาวเวลานอนเนี่ยลำบากจริงๆ กอยอ่ะดีที่ติดเสื้อกันหนาวไป แล้วก็นอนมันหนาว แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาว แล้วก็ขอผ้าห่มพยาบาลมา2ผืนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเสื้อกันหนาวถุงเท้าแนะนำเอาไปด้วยก็ดีค่ะ บางทีมันหนาวเนาะใส่ถุงเท้าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ส่วน โฟมล้างหน้ายาแปรงสีฟัน ยาสีฟันก็เป็นเบสิกทั่วไปที่ต้องเอาไปอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แต่ครีมบำรุงอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนจะแบบชอบเนี่ย แต่กอยเอาไปนะ แต่กอยไม่ได้ใช้เลย พอถึงเวลาจริงๆมันไม่มีอารมณ์จะแบบอยากจะทาอะไรเท่าไหร่เลย คือแบบ มันเจ็บแผลเนาะ ก็เลยไม่ได้ทาเท่าไหร่ แบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เสื้อในก็แทบไม่ได้ใส่เลย แต่แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะใส่ก็ลองติดไปแบบนี้นี่ก็จะเป็น detail คร่าวๆนะ แต่ถ้าใครอยากรู้ detail รายละเอียดต่างๆที่มันมากกว่านี้เนี่ยก็ทักมาถามได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปวันที่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็คือกอยตื่นแต่เช้าเลยหมอเขาก็กำชับมาว่าให้ไปเร็วหน่อย เพราะว่าของกอยเนี่ยผ่าตอนบ่ายโมง ดังนั้นเขาบอกให้มาเช้าๆ แต่ในใบนัดเนี่ยเขานัดประมาณ8โมงเช้า ซึ่งกอยเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลตั้งแต่ประมาณ7โมงได้นะคะ น่าจะ7โมง8โมงประมาณนี้แหละ เกือบๆ8โมงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอไปถึงนะคะ สิ่งที่เขาทำนั่นก็คือการที่เขาอ่ะตรวจ ATK เรานะคะ ตรวจ ATK ให้เราไปตรวจ ATK พอไปตรวจ ATK ผลออกมาเป็นลบนะคะ เขาก็ส่งเราไปตรวจเลือด ของกอยเลยจำเป็นต้องตรวจเลือด เพราะว่ากอยมีภาวะเลือดจาง เขาต้องดูว่าเลือดเราจางไหม ถ้าเลือดจางเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือดให้เลือดเราก่อนผ่าตัดนี้นะคะ แล้วพอผลของเลือด กับผลของ ATK ออกมานะคะ เรียบร้อยทั้งสองอย่าง เขาก็พาเราเนี่ยขึ้นไปบนห้องพักของเรานะคะ ที่เขาได้จัดเตรียมให้เราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนะคะต้องบอกก่อนว่ากอยเนี่ยใช้สิทธิประกันสังคมนะคะ ดังนั้นห้องพักที่กอยพักเนี่ยจะเป็นห้องพักแบบรวม ไม่ใช่เป็นห้องพักเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะไม่มีคนเฝ้า คือ ก่อนหน้านี้ก็คือพ่อไปผ่าตัดเนี่ยก็จะเลยรู้ว่า สมัยเนี้ยคือถ้าใครนอนแอดมิดโรงพยาบาลเขาจะไม่ให้เยี่ยม เพราะว่าเขาจะกลัวเรื่องของโควิดนะคะ ดังนั้นของกอยเป็นห้องรวมเนี่ยก็คือไม่ให้เยี่ยมแน่นอนนะคะ แต่ห้องเดี่ยวเนี่ยกอยไม่แน่ใจ แต่ว่าห้องเดี่ยวข้อดีก็คือมันมีคนเฝ้าเนาะแต่อันเนี้ยมันก็คือไม่มีคนเฝ้าเราต้องดูแลตัวเองก็จะเป็นห้องที่เขาแบ่งเป็นแบบแบ่งเป็นด้วยม่านกั้นด้วยม่านแบบนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าที่โรงพยาบาลอื่นจะเป็นยังไงเนาะมันก็คงขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิประกันสังคมแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะก็โอเคนะชอบนะเพราะว่ามันจะมีพยาบาลเดินไปเดินมาตลอดเวลาแล้วก็เหมือนมีเพื่อนอุ่นใจมีเพื่อนอยู่ข้างๆที่แบบเขาก็แบบนอนอยู่ก่อนหน้าเราอะไรแบบนี้ค่ะค่ะพอขึ้นไปถึงบนห้องแล้วนะคะคุณพยาบาลนะคะก็จะมารุมที่เราเลยเนาะเขาก็บอกว่าให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาก็จะมีเสื้อผ้ามาให้เราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการมาโกนขนน้องสาวนะคะกระบวนการนี้ถ้าใครเคยคลอดลูกเนี่ยจะรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเขาก็จะโกนขนน้องสาวเราเพื่อทำความสะอาดเนาะเสร็จแล้วเขาก็จะสวนก้นด้วยน้ำเกลือขนาดขวดประมาณนี้เขาก็จะใส่เข้าไปนะสวนเรานะซึ่งอันนี้เขาก็จะให้เราอึบไว้ก่อนแล้วก็เราก็ไปห้องน้ำนะคะหลังจากที่เราจัดการเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับมาพอกลับมาเสร็จเขาก็จะทำการสวนล้างฆ่าเชื้อช่องคลอดนะคะด้วยน้ำยาชนิดหนึ่งซึ่งมันอยู่ในถุงเหมือนคล้ายๆถุงน้ำเกลือสีออกน้ำตาลน้ำตาลส้มๆอะค่ะเขาก็จะมีอุปกรณ์แบบฉีดพ่นเข้าไปเนาะ ไม่เจ็บนะ3ขั้นตอนนี้คือไม่ได้เจ็บอะไรนะคะต้องบอกก่อนไม่ต้องกลัวเนาะมันไม่ได้เจ็บเสร็จแล้วพอหลังจากที่ทำความสะอาดล้างช่องคลอดฆ่าเชื้อเรียบร้อย ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำการเจาะ น้ำเกลือที่มือนะคะซึ่งด้านซ้ายของกอยเนี่ยเส้นเลือดมันหายากมากนะคะ หรือว่าเขารีบเราก็ไม่แน่ใจเนาะแต่เราก็บอกแล้วนะว่าเราถนัดด้านขวาแต่เขาก็ยังมาเจาะด้านขวาแล้วเขาก็บอกว่าด้านขวามันมีเส้นเลือดเราก็โอเคขวาก็ขวาคือตอนนั้นมันคงรีบแล้วไปหมดพอเจาะด้านขวาปุ๊บคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าพอการที่เราไม่ได้อยู่ห้องเดี่ยวไม่ได้มีใครเฝ้าเราอ่ะมันต้องดูแลตัวเองใช่ไหมทีนี้พอมันเจาะด้านขวาเนี่ยเวลาจะยันตัวนอนหรือว่ามันก็จะเจ็บดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยถ้าเกิดว่าขอร้องเขาได้ว่าให้เขาหาด้านซ้ายได้ก็จะดีมากถ้าเราถนัดด้านขวานะก็ขออีกด้านนึงที่เราไม่ถนัดอาจจะดีกว่าเพราะว่า เราต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ว่าจะดันตัวหยิบของทำนั่นทำนี่ด้านขวามันเป็นสิ่งที่เราถนัดเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะของกอยก็ด้านขวาก็ขวาเขาก็เจาะน้ำเกลือเสร็จแล้วเขาก็ให้เลือดนะคะแล้วเขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อเขาบอกมันคือยาฆ่าเชื้อขวดเล็กๆอะค่ะมันจะเป็นขวดเล็กๆเนาะน้ำเกลือแล้วก็เลือด3อย่างนี้ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะเอาแมสมาปิดให้เราเนาะก็มีให้เราใส่แมสเข้าไปในห้องผ่าตัดด้วยนะใส่แมสนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเทปกาวมาติดตรงแมสไม่ให้มันเหมือนเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พร้อมสู่การเดินทางสู่ห้องผ่าตัดนะคะเขาก็จะมีเตียงมารับเรานะคะย้ายจากเตียงที่เรานอนไปอีกเตียงนึงแล้วเขาก็เข็นเราเข้าไปนะคะบรรยากาศมันก็จะเริ่มแบบว่าตื่นเต้นเข้ามานะคะเสื้อที่ใส่มันก็จะเหมือนเปิดด้านหลังเนาะก็จะแบบ เปิดด้านหลังสำหรับเตรียมเผื่อที่เราจะต้องบล็อกหลังอะไรแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกเย็นๆวิวๆนะคะ แต่ว่ากอยอ่ะไม่ค่อยรู้สึกกลัวมากเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่เราเคยคลอดลูกมาแล้ว2คนมันคล้ายกันมากสำหรับคนที่เคยคลอดลูกมันคล้ายกันมากแต่ถ้าใครไม่เคยคลอดลูกอาจจะตื่นเต้นมากกว่าคนที่เคยคลอดลูกหน่อยนึงอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนพอเขาก็เข็นเราเข้าไปห้องผ่าตัดนะคะก็มีเช็คประวัตินู่นนี่นั่นจนในที่สุดก็ผ่าเข้าไปในห้องผ่าตัดนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือกอยอ่ะก็แอบได้ยินคุณพยาบาลของกอยนะอันนี้คือแบบความชื่นใจส่วนตัวก็คือได้ยินพยาบาลเขาคุยกันว่าเอ๊ะวันนี้เป็นเคสคุณหมอคนไหนผ่านู่นนี่นั่นแล้วพยาบาลเขาพูดกันว่าอ๋อวันนี้เป็นเคสของคุณหมอคนจุดๆๆคนนี้นะแล้วพยาบาลคนบอกโอ้ถ้าเป็นคุณหมอคนนี้นะโอ้สบายเลยเนี่ยเคสยากแค่ไหนก็แบบสบายเราฟังเราก็รู้สึกโล่งใจรู้สึกคุณหมอคนนี้เก่งอะไรแบบนี้ถ้าใครที่อยากรู้ว่าเป็นคุณหมอคนไหนก็ค่อยมาถามส่วนตัวก็ได้นะคะก็จะบอกให้แนะนำลองไปคุยกับคุณหมอดูแต่คุณหมอคนนี้เก่งจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเขาน่ารักนะคะวิธีการพูดวิธีการนำเสนอการแบบที่เขาแนะนำเราอะ ชัดเจนแล้วก็น่ารักอบอุ่นทีนี้พอเข้ามาห้องผ่าตัดเขาก็จะให้เราอะย้ายจากเตียงที่มันเป็นอันใหญ่อะมาสู่เตียงผ่าตัดอันเล็กๆที่มันพอดีตัวเราเขาก็จะให้เราเหมือนอย่างสองข้างให้พอดีตัวเราไม่ให้มันตกลงไปอะไรแบบนี้เนาะแล้วเขาก็จะทำการเตรียมบล็อกหลังเรานะคะเขาก็จะเหมือนมาหา อ๋อลืมบอกว่ามีคุณหมอดมยาใช่ตอนที่อยู่บนห้องอะค่ะก่อนที่จะลงมาคุณหมอดมยาเนี่ยเขาจะมาเยี่ยมเราด้วยนะเขาจะมาสัมภาษณ์เราก่อนว่าเราอะเคยแบบ ดมยาหรือบล็อกหลังหรืออะไรไหมแบบนี้สัมภาษณ์เรานะคะของกอยเนี่ยเคยบล็อกหลังแล้วกอยเนี่ยแพ้บล็อกหลังทั้งสองท้องเลยที่กอยคลอดลูกเนาะ ท้องแรกของกอยเนี่ยก็จะแพ้ยาบล็อกหลังด้วยการคัน คันไปหมดเลยส่วนคนที่สองเนี่ยแพ้ยาบล็อกหลังด้วยการอาเจียน เยอะมากอาเจียนตอนอยู่ในห้องผ่าตัดก็จะอาเจียนอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเอามาลองเราไม่ได้กินอะไรมันก็ไม่มีอะไรออกมาอย่างเงี้ย ก็เขาก็มีสัมภาษณ์ด้วยใช่แล้วพอไปถึงห้องผ่าตัดอ่ะเขาก็คลำนะแล้วก็ ทำการบล็อกหลังเรานะคะ ฉีดให้เราทำตัวงอเป็นกุ้งเนาะเขาก็จะมีพยาบาลช่วยซึ่งขั้นตอนนี้ก็จะบอกว่าสำหรับกอยกอยว่ากอยไม่เจ็บ ไม่เจ็บนะไม่มีมันไม่เจ็บอะค่ะมันโอเคพอเขาฉีดเข้าไปเท่านั้นแหละคือคุณหมอมือเบามากพอฉีดเข้าไปปุ๊บมันก็ค่อยๆเริ่มชาจากปลายเท้าขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วเขาก็จะให้เรานอนหงายเนาะสักพักเขาก็จะมีคนมาจิ้มๆว่าเนี่ยระหว่างตรงแขนกับตรงขาเนี่ยเจ็บเท่ากันไหมเราก็บอกว่าไม่เท่ามันไม่เท่าแหละตรงนี้มันก็รู้สึกได้แต่อันนั้นก็จะชาๆใช่ป่ะหลังจากนั้นเขาก็จะให้เรานอนกางแขนนะคะแล้วก็มีอะไรไม่รู้มาแปะเนาะแล้วก็มีตัวกั้นทุกอย่างก็เกิดขึ้น เขาก็เริ่มผ่ากันเนาะ ทีนี้ ไอ้ช่วงระหว่างที่ผ่านะคะกอยอ่ะรู้สึกหายใจไม่ออกจะบอกทุกคนว่าเวลาที่ เรารู้สึกหายใจไม่ออกหรือรู้สึกอะไรให้บอกนะอย่าอายนะเพราะตอนอันนี้กอยเคยเป็นตอนท้องสองคือหายใจไม่ออกมากเลยกระวนกระวาย แบบกระวนกระวายกระวนกระวายคือแบบ มันบอกไม่ถูกอ่ะหายใจไม่ออกอ่ะแล้วขนาดตอนนั้นท้องสองใส่ไอ้นี่ด้วยนะใส่ไอ้ที่ครอบนี่นะก็ยังหายใจไม่ออก ของท้องสองเขาก็เลยฉีดยานอนหลับซึ่งกอยเคยมีประวัติอันนี้กอยก็เลยรู้ใช่ไหมอันนี้ก็หายใจไม่ออกอีกแต่ครั้งนี้เขายังไม่ได้ใส่ออกซิเจนให้เราเพราะมันมีแมสอีกอันนึงอีกต่างหากใช่ไหม ก็เลยบอกว่าหายใจไม่ออกเสร็จแล้ว คุณ เจ้าหน้าที่คุณพยาบาลในห้องอ่ะเขาก็เอาเหมือน เอาออกซิเจนมาใส่ที่จมูกให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ถามว่าเอายานอนหลับไหมเราก็เลือกที่จะ ขอยานอนหลับนะคะ หลังจากที่ได้ยานอนหลับไปก็เหมือนหลับไปเนาะรู้ตัวตื่นขึ้นมาอีกทีนึงก็คือ คงใกล้เสร็จแล้วหมอก็เหมือนคุยได้ยินเสียงหมอคุยกันแล้วก็สักพักนึงเขาก็เข็นเราออกจากห้องมันก็จะคือความที่มันฉีดยานอนหลับมันจะทำให้เราเหมือนงงๆมึนๆเบลอๆหน่อยนะมันทุกอย่างมันจะดูไวๆอะไรเงี้ยเกิดขึ้นไวจะจำไม่ได้เป็นรายละเอียดแบบ detail อะแต่รู้อีกทีคือเขาเข็นออกมาข้างนอกห้องเป็นห้องพักฟื้น แล้วเขาก็ถามว่ามีอาการยังไงบ้างเราก็บอกเรารู้สึกคัน รู้สึกคันอะไรเขาก็โอเคมันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ให้นอนเราดูอาการเสร็จแล้วเขาก็พาเราขึ้นห้องเนาะพาเราขึ้นห้องพักพอขึ้นห้องพักมันก็เริ่มคันเยอะขึ้นคือกอยคันทั้งหน้าคันทั้งตัวเลยตอนแรกก็คิดว่าคงแพ้แค่คันแล้วแหละไม่ได้คิดอะไรอาเจียนคงไม่มีอันเนี้ยก็คิดว่าไม่มีเนาะมันก็ไม่มีอาการคันอย่างเดียว พอเขาก็ให้เรานอนราบใช่ป่ะนอนราบไปเรื่อยๆ จนถึงกลางคืนคืนแรกที่ผ่าตัด ก็รู้สึกเกิดปวดหัวมากเราก็อยากอาเจียน ก็มีการอาเจียนเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเอายาดมไว้ใกล้ๆนะมันช่วยได้นะทีนี้กอยอ่ะความแบบคือของที่เนี่ยเขามีให้ฝากทรัพย์สินด้วยซึ่งกอยดันเอายาดมมาใส่ไปในกระเป๋าตังค์ใช่ป่ะมันเลยไม่มียาดมเว้ยหายาดมไม่เจอก็คือเลยแนะนำว่าทุกคนเอาแบบยาดมไว้ใกล้ๆตัวก็จะดีมากก็คงช่วยได้ระดับหนึ่งนะทีนี้กอยก็ ปวดหัวแล้วก็อาเจียนก็เลยขอถุงอะไรเงี้ย ก็เกิดอาการอาเจียนเกิดขึ้นนะคะก็คือมันเป็นอาการของการแพ้บล็อกหลังเนาะคุณพยาบาลเขาก็เลยเหมือนมาฉีดยาให้เราบอกเราขอยาเราไม่ไหวแล้วคือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือบอกคุณหมอไปเลยนะคะเขาก็ มาฉีดยาให้อาการก็ดีขึ้นแล้วเราก็นอนได้เนาะทีนี้พอวันที่2อะค่ะ กอยยังงดอาหารอยู่นะงดทั้งน้ำและอาหารอยู่วันที่2ก็ยังกินน้ำไม่ได้ ตอนเช้าเขาก็ยังไม่ให้กินเราก็รู้สึกหิวมากเลยเขาก็ยังไม่ได้ให้กินอะไรเขาบอกยังคุณหมอยังไม่ได้สั่ง อ่ะแล้วก็คุณหมอก็มาเยี่ยมนะคะคุณหมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาสายปัสสาวะลืมบอกว่าตอนที่เราอยู่ในห้องผ่าตัดอ่ะเขาก็จะใส่สายปัสสาวะให้เราซึ่งดีมากเพราะว่ากอยเคยใส่สายปัสสาวะตอนท้องแรกอ่ะ ใส่ตอนที่ยังไม่ได้บล็อกหลังมันเจ็บมากเลยอ่ะ แต่ว่าพอท้องสองเนี่ยเขาก็ใส่ตอนที่บล็อกหลังไปแล้วมันจะไม่รู้สึกเจ็บนะอันนี้ก็เหมือนกันเขาใส่ตอนที่บล็อกหลังไปแล้วเราก็จะไม่รู้สึกเจ็บ รู้อีกทีตื่นขึ้นมาคือมันมีสายฉี่มาแล้วสายปัสสาวะมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอเขาบอกเดี๋ยวเขาก็จะให้เอาออกเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะค่อยเอาน้ำเกลือออกแล้วก็จะให้กินข้าวกินน้ำได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็กำชับกับเราว่าเดี๋ยวถ้าเขาเอาสายปัสสาวะออกคือเขาเน้น2อย่างให้เราสังเกตก็คือ ถ้าเอาสายปัสสาวะออกแล้ว แล้วเรายังฉี่เองไม่ได้ ภายใน8ชั่วโมง หรือเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอะประมาณนี้ถ้าฉี่ไม่ได้อะเขาจะต้องใส่สายฉี่เข้าไปสายปัสสาวะเข้าไปอีกนะดังนั้นพยายามฉี่เองให้ได้ข้อที่2ให้สังเกตว่าเลือดเนี่ยที่ผ้าอนามัยเนี่ย มันมีการออกเยอะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่า step ของมันมันควรเป็นแดงสด แล้วก็ออกเป็นแบบแดงจางๆ แดงแบบจางลงมาแล้วก็ค่อยจางลงไปจางจางจางจนถึงไม่มีมันจะต่างกับตอนคลอดนะทุกคนตอนที่เราคลอดมันจะออกเยอะเพราะมันคือน้ำคาวปลาใช่ป่ะมันจะแบบออกเยอะมากอันนี้ไม่ได้เยอะแบบนั้นมันจะแบบน้อยๆจางๆเนี่ยของกอยออกไม่เยอะเขาบอกให้สังเกตเพราะว่าถ้ามันออกเยอะแปลว่าแผลที่เย็บข้างในอ่ะมันเย็บไม่ดีอาจจะต้องเย็บใหม่โอ้ my god ก็คิดในใจว่าอย่าเลยนะอย่าเย็บใหม่นะไม่อยากเจ็บอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาให้เราสังเกต2อย่างนี้หลักๆนะคะ ทีนี้กอยก็ได้กินน้ำตอนช่วงประมาณบ่ายๆเนาะได้เริ่มจิบน้ำเขาให้เราจิบน้ำแล้วเขาก็เริ่มเอาสายปัสสาวะออกนะคะเริ่มเอาสายปัสสาวะออกแล้วเราก็แต่เรายังให้น้ำเกลืออยู่นะยังให้น้ำเกลืออยู่อย่างเงี้ยเราก็คิดในใจโอ้ยให้น้ำเกลืออยู่แบบนี้แล้วเอาสายปัสสาวะออกฉันต้องเดินไปฉี่บ่อยแน่ๆเลยเพราะว่ามันน้ำเกลือมันจะทำให้เราปัสสาวะใช่ป่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าวันที่2เนี่ยควรต้องเริ่มเดินแล้วต้องเริ่มเดินทีนี้ก็จะบอกทุกคนว่าจากที่เรานอนราบมานานๆน่ะพยายามลุกนั่งก่อนนะอย่าเพิ่งเดินเลยเพราะว่ามันอาจจะเป็นลมได้เพราะกอยเคยมีประสบการณ์ท้องสองคือ พอเรานอนราบแล้วเราลุกขึ้นแล้วเราเดินเลยอ่ะมันวืดเหมือนจะเป็นลมอันนี้ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองก็คือเลยรู้ตัวว่าพอนอนราบนานๆให้ลุกขึ้นนั่งก่อนพยายามนั่งมองคนอื่นก็ได้มองไปเล่นมือถือหรือทำอะไรก็ได้นั่งก่อนเพื่อให้เราหายวิงเวียนอะไรเงี้ยแล้วค่อย step ต่อไปค่อยเดินกอยก็เลยใช้วิธีนี้นะคะปรากฏว่าพอเขาเอาสายปัสสาวะออกแต่มันยังเหลือน้ำเกลือเนาะกอยก็เลยพยายามเดินไปปัสสาวะเองแล้วก็ปัสสาวะได้เลยขอบคุณพระเจ้ามากพอครั้งแรกปัสสาวะก็คือได้เลยนะก็ดีใจเว้ย congrats แล้วหนึ่งอย่างว่าแบบเราไม่ต้องใส่สายปัสสาวะกลับเข้าไปแบบนี้อย่างที่สองต่อมาก็คือต้องสังเกตเรื่องของเลือดในผ้าอนามัยซึ่งเราก็สังเกตตลอดว่ามันไม่มีมันจางมากแบบมากที่สุด ก็เลยสบายใจแล้วว่าเราคงแผลเราคงโอเคอะไรแบบนี้ซึ่งตอนแรกอ่ะพยาบาลเนี่ยเขาก็ คืนแรกวันแรกช่วงเนี้ยเขาก็ยังเช็ดตัวให้เราอยู่เพราะว่าด้วยความที่เรามีสายระยงระยางใช่ป่ะคะเขาก็จะช่วยเราเช็ดตัวให้เราอยู่เนาะแล้วเขาก็จะใส่เป็นสายห่วงอะค่ะผ้าอนามัยแบบห่วงอะถ้าใครไม่รู้ลองไป search ดูเนาะเป็นผ้าอนามัยแบบห่วง กอยก็ใส่แบบนั้นไปก่อนจนพอกอยเดินได้ก็เปลี่ยนเป็นผ้าอนามัยแบบปีกที่กอยบอกไปแล้วเนาะเป็นผ้าปีกกับกางเกงในซึ่งกอยใช้พยายามใช้เป็นกางเกงในที่เอวสูงเลยนะทุกคนเพื่อให้มันพ้นจาก รอยแผลของกอยกอยบอกก่อนว่าของกอยเป็นรอยแผลที่อยู่ในลายบิกินี่นะคะเป็นรอยเดิมที่เคยทำการผ่าตัดคลอดเพราะว่าก่อนหน้านี้ผ่าตัดคลอดเขาก็ของกอยเขาผ่าทางหน้าท้องเป็นลายบิกินี่ คุณหมออันเนี้ยเขาก็ใช้ลายเดิมเลยค่ะลายเดิมเลยดังนั้นก็แค่ใช้กางเกงในที่มันเอวสูงขึ้นมาหน่อยเพื่อไม่ให้ไปโดนแผลเราจะได้ไม่เจ็บให้มันครอบแผลอีกทีนึงอย่างน้อยมันก็ยังช่วยพยุงท้องของเราด้วยไม่ให้มันเคลื่อนไหวเยอะอะไรแบบเนี้ย เป็นแบบกางเกงในเอวสูงเนี้ยค่ะก็ใช้แบบนั้นแล้วก็ใช้เป็นผ้าอนามัยแบบปีกซึ่งมันสบายกว่าเพราะว่ากรณีที่ใช้แบบห่วงอ่ะมันค่อนข้างจะเคลื่อนไหวเยอะอ่ะพูดว่าไงดีอ่ะผ้าอนามัยมันเคลื่อนอ่ะเราก็ต้องคอยจับอ่ะรู้สึกมันลำบากแล้วด้วยความทุกอย่างสายน้ำเกลือมันอยู่ที่มือขวาเวลาเราจะจับทำอะไรมันลำบากลำบากอ่ะ ก็เลยแบบเปลี่ยนดีกว่าพอเปลี่ยนแล้วก็สบายใจนะคะ อ่ะพอ step ต่อมานะคะก็ได้เริ่มนะคะกินน้ำไปแล้วใช่ไหมช่วงบ่ายก็ถามพยาบาลว่าหิวข้าวมากเลยมันหิวมากเลย ในที่สุดนะคะ หลัง35 ชั่วโมงผ่านไปหลังจากที่กอยอดอาหาร กอยก็ได้กินแล้วนะคะ ถาดอาหารที่มานะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวว่าจะขึ้นให้ดู จะเป็นแบบน้ำซุป คือน้ำเก๊กฮวย1ถ้วย แล้วก็เป็นเหมือนน้ำข้าว แล้วก็เป็นน้ำซุปแบบน้ำซุปจริงๆที่ไม่มีเนื้ออะไรเลยอ่ะ เราก็โหยหิวมากเลย แต่เราก็กินจนหมดนะ เพราะมันหิวมาก เราก็เข้าใจแหละ เขาก็ปรับกระเพาะเราเนอะ ค่อยๆปรับเรา แล้วก็ค่อยปรับเป็นข้าวต้ม เป็นอะไรสเต็ปต่อไปแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ครูแนะนำให้ทุกคนกินอาหารอ่อนๆก่อนเนาะ แบบตามที่โรงพยาบาลจัดให้ ก็อย่าเพิ่งแบบใจร้อนให้คุณญาติเอานู่นเอานี่มาส่งอะไรแบบนี้ ก้อยก็หักห้ามใจมาก อยากกินมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไร อดทนประมาณนี้ ก้อยก็เริ่มเดินตั้งแต่วันที่2ใช่ไหม วันที่3เนี่ยก็ยังเดินคล่องขึ้น แต่คือมันยังเจ็บนะ ต้องบอกก่อนว่ามันยังเจ็บนะคะ แต่ว่ายังไงทุกคนจะต้องเดินนะ เจ็บแค่ไหนก็ต้องเดิน แล้วก็เคล็ดลับในการที่เวลาเราจะขึ้นลงเตียงนะคะ ก็คือให้เราใช้ศอกเนาะ ตะแคงแล้วก็ใช้ศอกลง แล้วก็ตะแคงใช้ศอกดันขึ้นแบบนี้เนาะ มันจะช่วยทำให้เราไม่เจ็บแผลนะคะ พอ ก็อยู่โรงพยาบาล4วันเนาะ อยู่โรงพยาบาลตั้งแต่วันผ่าตัด แล้วก็อยู่โรงพยาบาลจนวันที่4ก็ได้กลับบ้านนะคะ วันที่4เนี่ยก็คือได้กลับบ้าน ก็คุณหมอก็มาดูแผล เขาก็จะมาดูแผล ว่าแผลแห้งดีไหม มีเลือดซึมไหม นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าแผลดี แล้วก็เลือดที่ออกผ้าอนามัยเนี่ยไม่เยอะ ฉี่ได้ แล้วกอยถ่าย ก็จะบอกว่าที่ของโรงพยาบาลกอยเนี่ยเขามียาถ่ายให้ด้วยนะคะ มันจะทำให้เราเวลาถ่ายเราจะต้องไม่เบ่งเยอะ ถ้ามันเราท้องผูกเนี่ยมันจะทำให้เราออกแรงเบ่งเยอะ แล้วก็มันอาจจะไปส่งผลต่อแผลของเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้เนี่ย ถ้าโรงพยาบาลเขาให้ยาถ่ายก็ดีเลย แต่ถ้าเขาไม่ได้ให้เนี่ยก็ลองขอเขาดูก็ได้นะ ยาระบายอ่ะ มันก็จะช่วยทำให้เราแบบ ถ่ายง่ายขึ้น เพราะว่า ตอนกอยท้องอ่ะ คุ้นๆว่าเขาไม่ได้ให้อ่ะ แล้วกอยไม่ได้ถ่ายเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันคงต่างกันตรงนี้หรือเปล่าอันเนี้ย แต่อันนี้เขาให้ยาถ่ายเนาะ ให้ยาระบาย มันก็เลยทำให้เราเหมือนถ่ายได้ง่าย ไม่ต้องออกแรงเบ่งเลยอ่ะ แบบโอเคเลยอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะกินได้ถ่ายได้ ปัสสาวะได้นะคะ ดูแผลแห้งดี แล้วเขาก็จะแปะแผ่นกันน้ำให้กับเรากลับบ้านมานะคะ สามารถที่จะอาบน้ำได้ แต่ว่าเขาก็บอกห้ามถูตรงบริเวณที่แปะแผ่นกันน้ำให้เราอะไรเงี้ย อาบน้ำผ่านๆได้ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะนัดกลับไปทำการตัดไหมอีกทีนึงค่ะ แล้วก็สำหรับมดลูกนะคะ ที่ผ่าตัดออกไปเนี่ย คุณพยาบาลเขาก็ถือใส่ถุงอะมาให้กอยดูด้วยนะ ว่านี่นะ นี่คือมดลูกนะ ซึ่งกอยเห็นมันก็จะเป็นอันเล็กๆเองนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อันเล็กๆอะ จนรู้สึกเฮ้ยมดลูกมันเล็กแบบนี้เลยเหรอวะ อะไรเงี้ย แล้วทำไมเรา บรรจุเด็กตัวใหญ่ๆได้ มันคงค่อยๆขยายมั้ง มันอันเล็กนิดเดียวเท่า เท่ากำมือนี่หรือเปล่าเนี่ย อะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะเล็กๆอ่ะแต่มันฝ่อๆแบนๆนะไม่ได้กลมๆแบบนี้นะประมาณกำมือแต่แบนๆน่ะแล้วก็จะมีติ่งเนื้อห้อยอยู่ของกอยอ่ะเขาบอกว่าเป็นเนื้อที่ห้อยอยู่ด้านล่างซึ่งอยู่แถวบริเวณช่องคลอดมันจะติ่งๆอยู่ตรงเนี้ย ก็ดูผ่านๆดูเบลอๆดูเร็วๆก็ดันลืมขอถ่ายรูปเอาไว้นะ ก็ประมาณนี้นะคะเขาก็มีการเอามาให้เราดูแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาชิ้นเนื้ออันเนี้ยไปส่งตรวจว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าซึ่งโดยส่วนตัวก็เชื่อว่าจะไม่ใช่เนื้อร้ายเพราะว่า เรามีการตรวจ ภายในทุกปีนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันที่เราจะไป เอาเขาเรียกนะไหมออกอ่ะเขาก็จะบอกผลของการตรวจชิ้นเนื้อด้วย สำหรับข้อห้ามนะคะของคนที่ผ่าตัดนะคุณหมอเขาก็กำชับก่อนออกโรงพยาบาลนะคะก็คือเขาบอกว่าห้ามปีนขึ้นที่สูงห้ามยกของหนักห้ามมีเซ็กส์แล้วก็อะไรอีกก็จำไม่ได้แต่รู้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ อย่าใช้แรงในการที่จะทำให้หน้า เกร็งหน้าท้องอะว่าง่ายๆเพื่อจะไปทำให้แผลมันแตกอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาอะขอก่อนว่าให้พักไปก่อนนะคะระยะหนึ่งจริงๆคุณหมอบอกว่า6เดือนแต่ก็หาในอินเทอร์เน็ตอะมันก็พูดว่าเดือน2เดือนไม่ได้ถึง6เดือนก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆมันกี่เดือนเนาะ ก็เลยแต่ยังไงเราก็ต้องระวังแหละเราก็เข้าใจเพราะไม่งั้นแผลมันอาจจะแตกได้เพราะเขาบอกว่าเขาเคยเจอเคสที่ ห้อยโหนรถเมล์ไปทำงานแล้วมันดึงอ่ะมันรั้งอย่างเงี้ยมันทำให้แผลของเขาเนี่ยมันแตกนะคะ เราก็เลยต้องไปเย็บใหม่แบบเนี้ยเราก็เลยอ่ะนั่นก็ต้องระวังกันไปก่อนทีนี้นะคะพอออกจากโรงพยาบาลเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านอ่ะกอยอ่ะอันนี้โดยส่วนตัวนะก็รู้สึกว่าแผลเนี่ยมันเจ็บอ่ะมันเจ็บกว่าตอนอยู่โรงพยาบาล มันเจ็บกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลก็พยายามที่จะแบบ คือเวลาไอหรือจามทีมันก็จะเกร็งท้องจะต้องคอยระวังนะทุกคนหรือหัวเราะอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเจ็บแผลอะไรเงี้ยก็ต้องคอยระวังหรือว่าขึ้นบันไดก็ต้องค่อยๆขึ้นคือให้ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังค่ะเนี่ยคือวันที่5ก็ยังต้องระวังอยู่ยังเจ็บอยู่นะ ก็เลยเนี่ยมาเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะว่าก้อยก็ตัดมดลูกไปแล้วเขาก็บอกว่า ก้อยก็จะไม่มีประจำเดือนแล้วอ๋อแล้วก็ลืมบอกของกอยตกลงกอยไม่ได้ตัดรังไข่อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้ตัดรังไข่นะคะดังนั้นฮอร์โมนทุกอย่างเนี่ยยังเป็นปกติเพียงแค่จะไม่สามารถมีประจำเดือนแล้วก็ไม่สามารถมีลูกได้เพราะไม่มีมดลูกแล้วเนาะแต่ว่ายังมีรังไข่ที่ยังให้ฮอร์โมนอยู่ปกตินะคะแต่แค่ไม่มีประจำเดือนแล้วมีลูกไม่ได้แค่นั้นเองต่อไปนี้ก็จะไม่ต้องใช้ผ้าอนามัยแล้วเย้ เพราะก็เป็นคนหนึ่งที่แพ้ผ้าอนามัยนะทรมานกับผ้าอนามัยมากๆเลย ก็ไม่ต้องมีประจำเดือนแล้วนั่นเองสำหรับกอยนะคะใช้สิทธิประกันสังคมหลายคนก็เกิดคำถามว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่กอยต้องจ่ายไปในการผ่าตัดในครั้งนี้4วันที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยต้องมีอะไรที่ต้องจ่ายไหมมีส่วนเกินอะไรไหมของกอยนี่มีส่วนเกินอยู่ที่500กว่าบาทนะคะก็คือไอ้แผ่นแปะกันน้ำที่แผลนี่แหละเขาบอกว่ามันเป็นส่วนเกินก็ยังงงๆก็แปลกดีแผ่นตอนที่แปะตอนที่อยู่โรงพยาบาลอ่ะเขาแปะแบบไม่ได้กันน้ำให้กอยนะกอยก็ไม่รู้นะเขาแปะแบบไม่ได้กันน้ำให้ ซึ่งเขาบอกอันนั้นมันโดนน้ำแบบฉับฉวยได้แต่ว่าคือถ้าราดน้ำเลยมันไม่ได้ แต่ถ้าเราจะเลือกเป็นแบบแปะกันน้ำมันจะต้องเสียเงินเองอยู่ที่500กว่าบาท ซึ่งเราอ่ะก็ตัดสินใจเลือกแบบแปะกันน้ำยอมเสียตังค์เพราะว่าเราอยากอาบน้ำสระผมเนาะตอนอยู่โรงพยาบาลมันแค่เช็ดตัวอยู่โรงพยาบาลตลอด4วันก็เช็ดตัวอย่างเดียวนะคะ ใช้การเช็ดตัววันแรกๆเนี่ยคุณพยาบาลเช็ดให้แต่หลังจากที่กอยเริ่มเดินได้กอยขอเขาเช็ดเองขอทำเองเลยนะเช็ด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 ทุกอย่างของเรารับผิดชอบตัวเราเองหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช็ดตัวตลอด4วันผมก็จะไม่ได้สระ แต่พอกลับมาบ้านแล้วมันต้องอาบน้ำก็เลยแผ่นแปะแผ่นแบบกันน้ำก็เลยมีเสียแค่นั้นเองนะคะนอกนั้นไม่ได้เสียอะไรเลยนะคะดังนั้นนะคะก็ลองแบบ เลือกดูนะคะแต่ละคนก็จะมีแบบประกันบางคนมีประกันแต่บางคนไม่มีประกันแบบนี้ก็ถ้าแบบต้องใช้สิทธิประกันสังคมก็จะบอกว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะก็ลองดูแต่ก็คิดว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลด้วยแต่สำหรับโรงพยาบาลของกอยเนี่ยโดยรวมแล้วประกันสังคมถือว่าดีเลย ถือว่าโอเคนะคะโอเคเลยนะคะแล้วก็ อยากจะบอกว่า ได้ข้อคิดดีๆจากการที่เราแบบ เพราะว่าอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้กอยไม่เคยนอนห้องรวมแบบนี้นะนี่คือครั้งแรกในชีวิตของกอยเพราะก่อนหน้านี้กอยก็เคยมีพวกประกันใช่ไหมก็ได้นอนห้องเดี่ยวมาตลอดตอนผ่าคลอดลูกก็นอนห้องแบบ ห้องที่ไม่ได้รวมเยอะขนาดเนี้ยนี่คือครั้งแรกตอนแรกอ่ะก็คิดไปเหมือนกันนะก็กลัวเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันจะแบบเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยมันจะแบบนอนได้ไหมวะเวลากลางคืนเขาจะร้องโอดโอยกันไหมไม่รู้ว่าคนอื่นเคยกลัวอะไรกันแบบนี้ไหม แล้วก็แบบมันจะเป็นยังไงวะแต่ข้อดีคือบอกก่อนว่าเขาด้วยความที่มันเยี่ยมไม่ได้มันจะไม่มีญาติของคนไข้คนอื่นๆมันจะมีแค่คนไข้กับพยาบาลอ่ะดังนั้นมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวและในนั้นมีแต่ผู้หญิงอะค่ะด้วยมันก็เลยรวมๆมันก็เลยอุ่นใจไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าข้อคิดดีๆก็คือทำให้เราได้รู้สึกว่าเห็นว่าบางคนเนี่ยเขาคือกอยอ่ะนอนอยู่โรงพยาบาลใช่ป่ะแล้วมีคนนึงอ่ะเขาก็คงมานอนใกล้ๆกันอ่ะเพิ่งมานอนเหมือนกันแล้วเขาก็เพิ่งตรวจเจอว่าเขาเป็นมะเร็ง น่าจะอายุพอๆกันด้วยแล้วเขาอ่ะก็คุยกับญาติเขาอันนี้คือกอยไม่ได้แอบฟังนะแต่มันได้ยินด้วยความมันห้องรวมนะเวลาคุยโทรศัพท์อะไรมันได้ยินหมดอ่ะอ๋อแนะนำทุกคนต้องเอาหูฟังไปด้วยนะคะ แนะนำอันนี้สำคัญเลยต้องเอาหูฟังไปด้วยหูฟังที่เป็นหูฟังสเปาอ่ะเวลาที่เราจะฟังโทรศัพท์ดู YouTube หรือทำอะไรก็ตามคุยโทรศัพท์อ่ะคือการมีหูฟังมันช่วยเราได้มันจะอย่างน้อยไม่รบกวนคนอื่นนะเพราะของกอยมันจะมีคือห้องเตียงข้างๆอ่ะเขาไม่ได้หูฟังไปเวลาเขาเปิด YouTube หรือเขาเปิดดูอะไรอ่ะคือมันได้ยินหมดเลยแล้วเราบางทีเราจะนอนอย่างเงี้ยมันก็นิดนึงแต่เราก็โกรธเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาคงลืมเอาหูฟังมาอะไรแบบเนี้ยดังนั้นหูฟังควรเอาไปด้วยนะคะแล้วเราได้ยินเขาคุยโทรศัพท์ใช่คนที่เป็นมะเร็งอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะ ทำใจแล้ว เขาสู้ยังไงเขาก็สู้แล้วเขาก็บอกหมอทุกคนที่มาตรวจเขาว่าเขาสู้เรารู้สึกเฮ้ยแบบ คือแบบความว่าสู้ของแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกันจริงๆอะแล้วเขาดูกำลังใจดีมากเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราคงแบบ ไม่ได้มีกำลังใจดีเท่าเขาอะไรเงี้ยแล้วบางคนน่ะเหมือนอยู่โรงพยาบาลมานานเป็นเดือนแล้วอะเป็นคุณป้าคุณน้าอะไรแบบเนี้ยนอนติดเตียงอะไรเงี้ยคือเราเห็นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสุขภาพมันโคตรสำคัญเลยนะมันสำคัญมากๆเลยอะ ถ้าเรามีสุขภาพที่ดีอะ มันก็มีชีวิตที่ดีอะเนาะดังนั้นเราก็คงต้องหลังจากนี้ก็คงพยายามจะกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นพยายามจะแบบ ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะก็นี่ก็คือข้อคิดที่ได้จากโรงพยาบาลนะว่าแบบสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเวลาเราเห็นคนอื่นแล้วมันทรมานแทนนะเพราะบางทีตอนกลางคืนนะเขาก็จะเหมือนเจ็บปวดเหมือนแบบ มันน่าสงสารอะแต่ก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแต่เราไม่ได้รำคาญเขาเลยนะเรากลับรู้สึกว่าเราได้ข้อคิดว่าแบบ จริงๆแล้วเราก็ยังดีนะเรายังมีโอกาสที่จะกลับไปแก้ไขมันได้หมายถึงว่ายังเริ่มที่จะแก้ไขต่อจากนี้ได้แต่บางคนพออายุเยอะๆแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันสายเกินไปแล้วอะไรแบบนี้ดังนั้นก่อนที่มันจะสายไปเราก็ควรกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองดังนั้นวันนี้นะคะก็จะ มีเพียงแค่เท่านี้นะคะหวังว่าสิ่งที่ก้อยแชร์ออกไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนแต่สำหรับใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถส่วนตัวมาสอบถามได้นะคะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยค่ะสอบถามได้เพราะว่าบางดีเทลก็ไม่ได้พูดทั้งหมดที่พยายามจะกระชับที่สุดเท่าที่จะกระชับได้แล้วนะ แต่ก็แบบมันก็ออกยาวนิดนึงเนาะดังนั้นวันนี้นะคะถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะคะก็สามารถรบกวนด้วยเนาะให้กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วก็คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาพูดอย่างที่บอกก็คือจะมาบอกว่าหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองมันมีอะไรบ้างแล้วกี่วันถึงเดินได้คล่องแล้วมันมีอาการยังไงต่อจะมาอัปเดตนะคะ ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ โอเควันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบคุณมากๆเลยไปละค่ะบ๊ายบาย